ถ่ายบรรยากาศ ตอนสายๆ เลิกจากเวียกจากงานมาก็สิพาแวะเข้าป่าเห็ด พี่น้องเอ้ย จั่งสิเข้าบ้านนะ ข้าวโพดป่านี่เพิ่นก็ตัดแล้วเรียบร้อย โอ้ย มืดอึมครึม มืดอึมครึมอยู่ มืดอึมครึม สิพาเข้าป่าเห็ดพี่น้อง ไปหาเบิ่งเห็ดนำกันจ้า เลิกจากงานแล้วจ้า บรรยากาศตอนสายๆ แต่มืดเนาะ หน้าหนาวเนาะพี่น้อง บ่ได้ไกลเด้พี่น้องจ้า บอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่น ทางนั้น แต่ว่าย่างออกมานี่ ลัดไปนี่มันทางเขาเจ้าเฮ็ด ลัดเข้าไปได้สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ อยู่ทางนี่นะ เขาก็สิลัดลงไปพู้นละ ไป ถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องจ้า สิได้หลายได้หน่อย สิได้เห็ดหยังแหน่ ไป ขออนุญาตเพิ่นถ่ายป่าหัวน้ำตาลให้เบิ่งพี่น้อง ป่านี่เขาเจ้ายังบ่ได้กลนเทื่อนี่ ป่านี่ พู้นฮอดพู้นแสง อันสุดแสงหูแสงตาเลยพี่น้องนี่นะ ป่าต้นน้ำตาลจ้ะ เขามาถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ป่าต้นน้ำตาล ที่ลงคลิปที่แล้วไปเขาเจ้าอันขุดแล้วป่านั่น อันนี้ป่านี้เขาเจ้ายังบ่ขุดจ้ะ นี่ล่ะ แม่นไปเบิดพี่น้อง เสร็จแสงหูแสงตา ไปพี่น้องไปเบิ่งเห็ด หาเบิ่งเห็ดกันจ้า ถ่ายทางขึ้นจักหน่อยก่อนพี่น้อง ถ่ายทางขึ้น ไปหาเห็ดจ้า เข้าป่านี่ล่ะ <laughs> เห็ดอันเสียนพัดนำกันอีกพี่น้องจ้า หลังจากหิมะบ่ลงแล้ว มีแต่แดดบาดนี้ หาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล ในป่าติดหนทางคือเก่า ออกคักออกแน่พี่น้องเอ้ย เก็บเก็บเก็บ ออกให้เก็บแล้วล่ะเนาะ ดอกก็ยังดีๆ งามๆ อยู่พี่น้องจ๋า เก็บ เก็บกองไว้ <laughs> ป่าใหม่เด้นี่พี่น้อง ป่าใหม่เรื่อยๆ แต่เพิ่นก็ใกล้หนทางคือว่าแหล้วเนาะ หาเก็บป่าใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เสียงรถ ต่ออ่อนซ่อนพี่น้องเพิ่นออกให้เก็บแล้วก็เก็บ ยังบ่เน่าเด้นี่พี่น้องจ้ะ นะยังบ่เน่าจ้ะยังบ่เน่า หิมะละลาย คุ้ม พุ่นนะแม่นเบิดพี่น้อง แต่ว่าหันหาแต่ดอกงามๆเนาะ ดอกเปื่อยก็บ่เอา หลายคักพี่น้อง ปล่อยมันอันบ่งามหาเอาแต่ดอกงามๆพี่น้อง สวยงาม งามคักงามแน่ เก็บฟ้าว <laughs> รถเขาเจ้าทำความสะอาด แต่อยู่ไกลทางอยู่นี่พี่น้องมันเสียงดังเนาะ จะเก็บไปตัดขากันวันนี้ ดอกนี้ก็งาม ตัดขาพี่น้องตั้งกล้องกับโบอยู่บัดที่นี่ เป็นเดียงๆสิ ตัดขาเพิ่น นี่ก็ดอกใหญ่ๆ ใกล้ทางพี่น้องก็บ่ซังว่าใกล้ดอกอยู่ในอยู่แต่เขาเจ้าทำความสะอาดเนาะ ทางก็คือว่าหั่นล่ะ เสียงก็อยากดังแหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า เห็ดก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้องยังบ่เน่าบ่เปื่อยได้เห็ดยังดีๆอยู่จ้ะนี่ เห็ดยังบ่เน่าบ่เปื่อยทีเดียว ดอนเดียวเด้นี่พี่น้องดอนนี่ เขาก็เรียกเอาแต่ดอกดีๆนะดอกเปื่อยๆเขาก็บ่เอาเนาะเพราะว่าเห็ดหิมะมันละลายกระโดดแล้วล่ะเป็นอาทิตย์แล้วนี่2 อาทิตย์แล้วล่ะโดนแล้วหาเลาะเบิ่งก็มีพอได้เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าก็เลยเก็บ ได้หลายเติบดอนนี้พี่น้อง ดอกได้เน่าเขาก็บ่เอาล่ะ ดอกได้เปื่อยเขาก็หาแต่ดอกบ่เปื่อย หลายเติบพี่น้องดอนนี้ เก็บใส่ถุงก่อนพี่น้องก็ย่างต่อบัดนี้ ย่างให้เบิ่งอีกพี่น้องจ้าพุ่นนะ ตัดขาแล้วเหรอนี่ อยู่ดอนเดียวพี่น้องจ้า แดดดีปานนี้เด้อข้าวเดียวก็แห้งพี่น้องเก็บใส่ถุงแล้วย่างต่อบัดนี้หาเบิ่งดอนใหม่จ้ะ ป๊าดพี่น้องโอ้ยอีพ่ออีแม่ ตอนซ่อนน้ำข่อยบ่ โอ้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 ย เก็บอย่างเดียวพี่น้องอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ เก็บไปเรื่อยๆคุณนะ ดอกใดเน่าก็บ่ต้องเอาดอกใด บ่เน่าก็จังเอาเนาะคุณนะ หิมะเพิ่นลงทับใส่เนาะ เก็บไปกองไว้คุณ ก็ยังสิตัดขาทีเดียวพี่น้อง ปลานี่ไหม อลังการ ดอกได้เน่าเราก็บ่ต้องเอา นะ บ่ได้แย่งอันฮอดปลาให้เบิ่ง เมาแต่น้ำเห็ดเนาะ นี่ดีอยู่เด้พี่น้องยังบ่เน่าซ้ำอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละเนาะ เก็บกองไว้ อ่อนซ้อนจากมาพอตอนอัน บ่ทันเด่นหิมะท่านลงใส่ได้เนาะ สิเปื่อยไปแล้วนะซุ่มนี้มึงส่งนะเปื่อยปล่อยเพิ่นไว้ มันก็สิเปื่อยแล้วล่ะเบิ่งส่งนี่ แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่เด้ยังดีๆอยู่นี่ แม่นเบิด ปลานี่ลงปลานี่น้อยเป็นยอมนี่น้อยหนึ่งเด้ นี่ ได้หลายเติบพี่น้องจ้า ได้หลายเติบ ตัดขามันวันนี้พี่น้อง ตัดขาวันนี้พี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้องตัดขานี่ มาดอนนี้ได้หลายเติบจ้ะนี่ ดอกได้เน่าเขาก็บ่เอาดอกได้นี่นะ มันก็คือจังเห็ดบดบ้านเฮานี่แหล้วพี่น้อง <laughs> เฮาหิมะอัน คุ้มเพิ่นเนาะหิมะละลายแล้วก็ นี่ หิมะละลายลงก็ซื้อมากอกไม่แก้วนะให้ดอกใหญ่ๆ มาดอนนี้ได้หลายเติบดิพี่น้อง แต่เขาก็เรียกเอาแต่ดอกอันดีๆเนาะดอกใดเพิ่นเน่าเฮาก็บ่เอาแล้วแม่นบ่ล่ะเฮาก็เอาแต่ดอกซื่นๆจังซี่นะ ได้หลายเติบ ดอกหนึงนะ ดอกจังซี่ก็ได้อยู่นะ ได้หลายเติบพี่น้อง เสียดายมาอันตอนเพิ่นเนาะตอนอัน เพิ่นยังบ่หิมะยังบ่ลงคุ้มเพิ่นเนาะพี่น้องเก็บใส่ถุงกันพี่น้องแล้วย่างต่อจ้ะ ดอกนึงไหม งามงาม <laughs> กำลังสิย่างผ่านเพิ่น งามงามอยู่พี่น้องจ้ะ ดอกงามงาม เอาพ่อใหญ่จริง ขับรถเมียนี่จากบ่ งามงาม ได้สามดอกมาดอนนี้ พุ่นนะพี่น้องขนาดหิมะละลายแล้วเพิ่นยังบ่เน่า เฮาก็เรียกเอาเนาะอันใดมันเปื่อยเฮาก็บ่เอาหรอ ยังงามๆอยู่เดินี่พี่น้องจ๋านี่ โอ้ยฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องจ๋า นะ จังซี่ก็นี่ดีอยู่ครับ ข้อยก็บ่เอาแล้วข้อยก็สิหาเอาแต่งามๆจังซี่ล่ะนี่ ซ่อนดีเนาะคุณนะ เห็ดเสือนพระโอ้หลังหิมะละลาย หลายเติบพี่น้อง มียังอีกอยู่เด้มันดิ ดอกได้บ่งามก็บ่เอานี่ดอกนี่ ให้เพิ่นกินซะอีหยังกัดดอกนี่ <laughs> เพิ่นบานแล้วเนาะ บานก็เอามันยังบ่เสียยังดีๆอยู่ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง มันก็แม่นเด้อนะ มันก็แม่น งามงาม มาดอนนี้ก็ได้ตื่มกันหลายเติบพี่น้อง ตัดขากันบัดนี้ ก็แม่น ถุงมือข้อยก็ขาดพี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็ถุงมือขาด บ่ได้เก็บยาวนะ ย่างเก็บ งามงาม เสียดายเด้เนาะพุ่นนะ เพิ่นเน่าเลยนี่ โอ้ บ่เน่ายังดีๆ อยู่พุ่น โอ้ พุ่น พี่น้อง เห็นบ่นะ โอ้ย ข้อยเก็บบ่ถนัดพี่น้องจ๋า ถุงมือบ่มี ข้อยไปซอกเบิ่งถุงมืออยู่ในรถกันเด้อ ดอนนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้อง <laughs> เห็นนำบ่พี่น้อง เห็นนำบ่พุ้นนะ ยาวไปฮอดพุ้น ว่าแม่นเบิดแล้ว เก็บโลดแล้วเนาะ มา นี่ก็เก็บโลดละ เก็บสุดท้ายเด้อพี่น้อง ยังดีๆ อยู่เนาะ เก็บสุดท้ายแล้ว ของปีนี้ พุ้นละ ปีหน้าพุ้นละสิได้เก็บอีกบัดนี้ ปีหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง เก็บเห็ดอันนี้นะ เห็ดอันมอนอบนี่ โอ้ย นะ ปานเห็ดตรงฝนบ้านเฮา เอาโลดพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ ดอกเพิ่นนะ อ่อนซ้อน ปานเห็ดตรงฝนบ้านเฮา เอาโลด เก็บสุดท้ายแล้ว ปีหน้าได้เก็บอีกบัดที่นี่ ยังดีๆ อยู่จ้ะ หลายเติบ หลายเติบนะ นะ แต่ดอกใหญ่ๆ นะ ยังดีๆ อยู่เนาะ ยังดีๆ อยู่ เก็บสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง ปีหน้าพุ้นละสิได้เก็บอีกเห็ดอันนี้นะ เบิดแล้ว สิเบิดหน้าเพิ่นแล้วพุ้น ป่าก็แห้งก็นี่ไปแล้ว หน้าหนาวแล้วเนาะ